Ayer la vi
La fama.
con sus amigas en una calle de Madrid, tan linda como el día en que la conocí. Fueron los días más felices para mí. Every single time I see her, yeah, yeah. I see her the with other girl, yeah, yeah. This girl, she can dance for the fever, yeah, yeah. Every night's like the end of the world. Ayer la vi bailando por ahí con sus amigas en una calle de Madrid, tan linda como el día en que la conocí. Fueron los días más felices para mí. Ayer la vi bailando por ahí con sus amigas en una calle de Madrid.
อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ผมอยากจะแนะนำเลยแล้วก็พลาดไม่ได้เมื่อมาที่นี่นะฮะนั่นคือการล่องแม่น้ำเคลียร์นั่นเองครับการล่องแม่น้ำเคลียร์นะฮะเป็นการล่องเรือแบบนี้นะฮะไปชมบรรยากาศสองฝั่งแม่น้ำนะฮะแล้วที่สำคัญเลยพระเอกนะฮะมันคือลิงจมูกยาวหรือหรือ proboscis monkey นั่นเองครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะมาที่นี่นะฮะอาจจะต้องเผื่อเวลาไว้สักหน่อยครับเพราะว่าเวลาลงเรือเนี่ยเขาจะอยู่ที่เวลาห้าโมงเย็นนะฮะสำหรับการเดินทางนะครับจากเมือง เค เค นั่งรถมาถึงจุดขึ้นเรือตรงนี้นะฮะใช้เวลาประมาณ สองชั่วโมงครึ่งครับแล้วก็เวลาเดินทางบนเรือนี่นะฮะก็ประมาณ หนึ่งชั่วโมงครึ่งครับผม
Ah, sí, que ayer te vi por ahí.
Ayer la vi bailando por ahí con sus amigas en una calle de Madrid, tan linda como el día en que la conocí. Fueron los días más felices para mí. Ayer la vi bailando por ahí con sus amigas en una calle de Madrid, tan linda como el día en que la conocí. Fueron los días más felices para mí.
Algo ahí.
เอาใหม่ดูปลอมมาก
Para celebrar mujeres pa' ti, mujeres pa' mí.
ครับผมแล้วตอนนี้เราก็เห็นฝูงลิงแล้วนะฮะสังเกตเลยว่ามันอยู่กันเป็นฮาเลมจริงๆฮะตัวผู้นะฮะมันจะมีจมูกยาวมันจะอยู่ด้วยกันเป็นฝูงครับตัวผู้หนึ่งตัวนะฮะต่อตัวเมียโอ้โหหลายๆตัวเลยทีเดียวครับลูกมันเนี่ยเมื่ออายุสองขวบครับก็จะถูกขับออกจากกลุ่มนะฮะออกไปตั้งเป็นกลุ่มฮาเลมของมันเองครับแต่ว่ามันมีความรันทดอยู่อย่างหนึ่งนะฮะคือเจ้าตัวผู้เนี่ยเมื่อมันแก่แล้วเนี่ยมันจะต้องแยกกลุ่มออกไปฮะไปตายอย่างโดดเดี่ยวโอ้โหฟังดูน่าเศร้ามากๆครับ
De Madrid,
De Madrid,
tan linda como el día en que la conocí.
en que la conocí.
Fueron los días
และอีกอย่างหนึ่งนะฮะที่ถือว่าเป็นไฮไลท์มากๆครับนั่นก็คือเจ้าลิงจมูกยาวเนี่ยนะฮะถูกพบได้ที่เกาะบอร์เนียวแห่งนี้แห่งเดียวเท่านั้นครับจำนวนตอนนี้ที่มันมีอยู่ในป่านะครับก็ประมาณ แปดพัน ตัวครับลิงเนี่ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะฮะคือเมื่อคนขับเนี่ยสตาร์ดีมากๆเห็นลิงปุ๊บเนี่ยเขาจะทิ่มหัวเรือเข้าไปเลยครับ
I see her, yeah, yeah. I see her the with other girl, yeah, yeah. This girl, she can dance for the fever, yeah, yeah. Every night's like the end of
แล้วตอนนี้นะฮะเดี๋ยวก็ได้เวลาที่เราจะกลับไปดินเนอร์กันแล้วนะครับ
I see her With all the girl, yeah, yeah. This girl, she can dance for the fever, yeah, yeah. Every night's like the end of the world.
เกาะบอร์เนียวเป็นเกาะใหญ่ที่มีชนเผ่าพื้นเมืองมากมาย ซึ่งที่มาลีมาลี Cultural Village เป็นสถานที่ที่ดีมาก เราจะได้มาศึกษาเรื่องราวของชนเผ่าพื้นเมือง จากหมู่บ้านตัวอย่างหลากหลายแบบครับ ตามมาชมหมู่บ้านตัวอย่างที่มีความโดดเด่นกันเลยครับ ขอบอกเลยพอเข้ามาในนี้นะฮะธรรมชาติสวยงามมากๆครับสำหรับการเดินทางนะครับมาที่นี่เนี่ยจาก เค เค เนี่ยเดินทางมาทางเหนือครับใช้เวลาประมาณแค่ครึ่งชั่วโมงเท่านั้นเองครับ อย่างที่รู้กันนะฮะว่าเกาะบอร์เนียวเนี่ยเป็นเกาะที่ใหญ่เป็นอันดับสามของโลกนะครับซึ่งบนเกาะนี้นะฮะเขาก็มีชนเผ่าอาศัยอยู่มากมายครับและอีกหนึ่งชนเผ่านะครับซึ่งถือว่ามีจำนวนมากที่สุดบนเกาะบอร์เนียวเป็นอันดับหนึ่งนะฮะนั่นก็คือชนเผ่าดูซุนนั่นเองครับบ้านเขานะฮะอย่างที่เห็นครับเขาจะประกอบด้วยหลายๆ station มากมายครับ คุณผู้ชมเห็นไหมข้างบนนั้นนะฮะคือหัวกะโหลกนะครับซึ่งวัฒนธรรมของเขาเนี่ยหัวกะโหลกจริงๆแบบนี้นะฮะเป็นหัวกะโหลกของศัตรูที่มาบุกรุกเขานะฮะคุณผู้ชมเห็นไหมครับมันจะเป็นใบพืชตระกูลปาล์มคล้ายๆใบจากบ้านเรานะฮะสิ่งนี้นั่นเองนะฮะที่เขามาครอบหัวกะโหลกนี้ไว้มันมีความเชื่อเหมือนกับว่าใบจากเนี่ยนะฮะจะเปลี่ยนสิ่งร้ายให้เป็นดีก็เหมือนกับหัวกะโหลกมีวิญญาณคอยแบบปกปักรักษาใบจากนี้นะฮะก็คอยปกปักรักษาเช่นเดียวกันเป็นเหมือน ให้แคล้วคลาดจากพวกมนต์ดำซึ่งเป็นความเชื่อของเขามาก่อนนั่นเองครับ ชนเผ่าดูซุนเนี่ยเขาเป็นครอบครัวใหญ่นะฮะภายในบ้านเขาเนี่ยจึงจะมีบริเวณมากนิดนึงครับ ห้องนอนของลูกสาวนะฮะจะถูกสร้างอยู่ชั้นบนแบบนี้นะฮะและที่สำคัญนะฮะเมื่อลูกสาวขึ้นไปนอนแล้วเนี่ยเขาจะเก็บบันไดขึ้นไปอ่าเพราะสาเหตุอะไรคุณผู้ชมน่าจะรู้กันนะครับ ชนเผ่าลุงกุสเป็นชนเผ่าที่อยู่เหนือสุดๆของเกาะบอร์เนียวอยู่กันเป็นบ้านยาวบ้านหนึ่งหลังเท่ากับหนึ่งหมู่บ้านไม่น่าเชื่อว่าบ้านของชนเผ่าลุงกุสสามารถยาวได้ถึงห้าสิบครอบครัว หนึ่งครอบครัวต่อหนึ่งห้องแต่ลูกชายจะนอนด้านนอกลานตรงกลางมีไว้ทำกิจกรรมร่วมกันก็ถือเป็นความแตกต่างของการอยู่รวมกันทั้งหมู่บ้านในหลังคาเดียวกัน คือคุณผู้ชมเห็นไหมครับว่าไหข้างหลังนี้นะฮะเป็นวิธีกรรมของเขานะฮะที่คล้ายๆกับเป็นสุสานบ้านเรานั่นเองครับเขาจะนำศพที่แห้งแล้วนะฮะหรือว่าเป็นเถ้ากระดูกเนี่ยนำมาไว้ในไหแบบนี้นะฮะแล้วเขาก็จะนำมาตั้งไว้บนต้นไม้หรือไม่ว่าจะเป็นตามหน้าผาต่างๆแถวบ้านเขานะครับแล้วก็ทำสัญลักษณ์แบบนี้นะฮะว่าเป็นใครยังไงเพื่อเป็นสุสานระลึกถึงแบบนี้ครับ Amazing มากๆเลยนะครับ